สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทย Law for All นะครับ คลิปที่ผ่านมาได้ติดค้างเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่นะครับ หน้าที่มีทั้งหมด สี่ กรณีเพื่อนๆยังจำได้นะครับ สี่ กรณีที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดโดยไม่เคลื่อนไหวร่างกายจากการงดเว้นครับ หมายความว่าไม่เคลื่อนไหวร่างกายก็สามารถกระทำความผิดได้นะครับ ในคลิปนี้มีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ หน้าที่ดังกล่าวจะต้องเป็นหน้าที่โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนะครับ เพื่อป้องกันผล การงดเว้นไม่กระทำหน้าที่นั้นย่อมเป็นความผิดครับ เรามาดูกรณีที่หนึ่งนะครับ หน้าที่ตามกฎหมายบัญญัตินะครับ ยกตัวอย่างนะครับ มารดาไม่ยอมให้นมบุตรนะครับ แล้วบุตรเสียชีวิต ถือว่ามารดางดเว้นหน้าที่ตามกฎหมายบัญญัตินะครับ กรณีที่สองนะครับ หน้าที่จากการยอมรับโดยเจาะจง อันนี้เช่นนะครับ ตัวอย่างนะครับ ลูกจ้างรับจ้างทำงานต่างๆ จากนายจ้าง อาจจะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาก็ได้ แต่ปรากฏว่าไม่ทำงานนะครับ ก็ถือว่างดเว้นหน้าที่นะครับ กรณีที่สามนะครับ หน้าที่จากการกระทำก่อนๆนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นายดำเจอเด็กหลงทาง อาสาจะพาเด็กไปส่งบ้าน ปรากฏว่านายดำไปปล่อยเด็กไว้ข้างถนน เด็กเกิดอุบัติเหตุโดนรถเฉี่ยวชน ถือว่านายดำงดเว้นหน้าที่จากการกระทำก่อนๆนั้นนะครับ คือทำหน้าที่ไปไม่ตลอดนะครับ กรณีสุดท้ายนะครับ กรณีที่สี่ หน้าที่จากความสัมพันธ์พิเศษเฉพาะเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างคู่สามีภรรยารับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมนะครับ จึงมีหน้าที่ต้องอุปการะผู้เยาว์นั้น ถ้าไม่อุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์ก็ถือว่างดเว้นหน้าที่ครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ